สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปทำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสมูทตี้กันนะคะ ส่วนผสมก็มีสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่โยเกิร์ต นมจืด น้ำเชื่อม น้ำแข็ง ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสตรอเบอรี่สดๆ ลูกใหญ่ๆนี่เลยค่ะ เราเด็ดทำความสะอาดน้องให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำน้องไปใส่โถเตรียมรอใส่ส่วนผสมอื่นๆตามค่ะ เด็ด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  อากาศก็เย็นนะคะ แต่ก็อยากดื่มเครื่องดื่มเย็นๆเหมือนเดิม เพื่อเติมความสดชื่นให้ร่างกายเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ใส่สตรอเบอรี่เสร็จแล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ตเลยค่ะ โยเกิร์ตที่เราใช้นะคะ วันนี้ก็เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ ใส่ให้หมดถ้วยไปเลย เราทำดื่มเองนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพิ่มความ smooth เพิ่มความเนียน เราก็ใส่ไปเลย ใส่โยเกิร์ตเสร็จแล้วก็ต่อด้วยนมจืด นมจืดวันนี้ที่เราใช้ประมาณสัดส่วนประมาณ 1 ออนซ์ครึ่งนะคะ เราไม่มีที่ตวงเราก็กะกะเอาแล้วกันนะคะ ก็ตวงจากถ้วยโยเกิร์ตที่เหลือ ประมาณนี้ ใครชอบนมส่วนผสมเยอะๆก็ใส่เยอะๆ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยๆนะคะ แต่แนะนำว่าอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปปั่นแล้วมันจะแยกชั้นแยกตัวกันนะคะ เนื้อมันจะไม่เนียน อันนี้ก็เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ใช้กระบวยตวงก็ประมาณครึ่งกระบวยได้นะคะ ต่อมาก็เป็นน้ำแข็งค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะคะ ภาชนะที่เราใช้จะเล็กจะใหญ่ เราก็ใช้น้ำแข็งตวงไปเลยนะคะ เพื่อไม่พลาดที่ว่าเวลาเราปั่นเสร็จแล้ว ปริมาณน้ำที่เราได้มันจะน้อยไปหรือมากไปจนล้นแก้วนะคะ อันนี้เราตวงน้ำแข็งให้พอดีกับแก้ว เวลาปั่นออกมาแล้วเครื่องดื่มก็จะพอดีในแก้วค่ะ เทน้ำแข็งลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหน้าตาตอนที่ปั่นเสร็จแล้ว สตรอเบอรี่โยเกิร์ตของเราจะออกมาหน้าตาประมาณไหน รสชาติแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตามไปดูเลยหลังจากที่ปั่นได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็คือแก้วใบนี้ที่เราตวงน้ำแข็งครั้งแรกนะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เห็นไหมคะ จากที่เราตวงน้ำแข็ง พอเราปั่นออกมาปุ๊บ ก็จะได้ปริมาณที่พอดีกับแก้วแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาสตรอเบอรี่สมูทตี้ของเราเป็นยังไงบ้างคะ น่าทานกันไหมคะเพื่อนๆ เราก็ตกแต่งเพื่อความสวยงามนิดนึงนะคะ ในการหั่นสตรอเบอรี่ตกแต่งให้ดูสวยงาม น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราต่อไปค่ะสำหรับวันหน้าเราจะทำเมนูอะไรนั้น ให้เพื่อนๆกดติดตามไว้นะคะ สดชื่น